ถ้าศาสนาในเรื่องของรูปแบบที่เรารู้ๆกันว่าเหมือนกับว่าถูกอะไรนะคะ ถูก ถูกบิดเบือน คงจะหมายถึงอย่างนั้นเนี่ยมากกว่า แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ในเรื่องนิพพาน ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนนะคะ เป็นเรื่องจำเป็น แล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นส่วนของแก่นธรรมที่ยังคงส่งทอดมาถึงอาจารย์เนี่ยนะคะ ในทุกวันนี้ซึ่งก็เรียกว่าโชคดีก็เป็นบุญบารมีแหละอย่างมากแหละของอาจารย์เนี่ยนะคะ ที่สามารถเนี่ยเข้าใจเรื่องนิพพานได้ จากการปฏิบัติตามสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนะคะ ทีนี้ที่เราพูดเนี่ยว่านักวิทยาศาสตร์เหล่านี้ นักวิทยาศาสตร์เหล่านี้นะคะ ถึงแม้ได้รับความรู้นะคะ ผ่านการวิจัยด้วยขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์ที่มันรัดกุมนะคะ ตั้งแต่เบนเวนิสเนี่ยตอนแรกนะคะ แค่เรียกว่ามันสะดุดนิดนึง มันก็ต้องมีอ่ะ จะเรื่องไฟฟ้าเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ย สะดุดนิดเดียวนะคะ พวก เอ่อ debunker เนี่ยนะคะ เขาก็เอาเรื่องนั้นเนี่ยมาพูด ซึ่งคุณจะต้องมองให้ออกว่าสิ่งที่เรารู้ๆกันเนี่ยในทุกวันนี้จากมีเดีย จากโซเชียลมีเดียเนี่ยอะไรจริงอะไรไม่จริง ถามจริงๆคุณรู้ไหม มันไม่มีทางรู้หรอก ไม่มีทางรู้เลยนะ แล้วถึงแม้กลุ่มที่มาเปิดเผย ที่อยู่ในแนวหน้าเนี่ยทางจิตวิญญาณอ่ะที่อยู่ในแนวหน้าในเรื่องของความรู้เรื่องมนุษย์ต่างดาว เรื่อง disclosure อะไรต่ออะไรที่พูดพูดกันเนี่ยนะคะ รวมทั้งเนี่ยของเมื่อวานเนี่ยด้วย ตรงนี้มันก็ยังไม่ใช่ว่าเราสามารถที่จะเชื่อได้เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะจากที่อาจารย์นะคะฟังมาเนี่ยพวกที่เด่นๆนะคะ ตัวเด่นๆที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยตอนนี้นะคะ ปรากฏว่าแตกแยกกันหมดเลยอะเนี่ยเดวิดวิลค็อก เอ่อ คอรีกูด ซึ่งอาจารย์พูดเรื่องของเขาเนี่ยนะคะมากมายนะคะ ไมเคิลเซล่า มันอยู่กันคนละฝ่ายเนี่ย เอลิน่าเดนานที่อาจารย์พูดถึงเนี่ย มันอยู่กันคนละฝ่ายแล้วอะ เดวิดวิลค็อกนี่เรียกว่าถูกเหยียบไปเลยนะ ถูกเรื่องตอนนี้หายตัวไปเลย แต่งงานเนี่ยไม่กี่ปีเนี่ย ก็ชีวิตแต่งงานเนี่ยคือออกหย่ากันละ หย่ากันละนะ แล้ว แล้วแต่ละคนก็เอาข้อมูลของเขาของเขาเนี่ยออกมากัน แล้วเราคุณจะไปเช็คกับใครเนี่ย อย่างข้อมูลเมื่อวานนี้ที่ที่ให้มาเนี่ยนะคะ คุณถามจริงๆ คุณจะไปเช็คกับใคร ที่จะบอกว่า ที่จะบอกว่าเนี่ยที่สรุปออกมาว่ามันไม่จริง เราต้องไม่หวาดกลัว จู่ๆคุณจะไม่หวาดกลัว มันทำได้ง่ายเหรอ มันไม่ใช่ทำกันได้ง่ายๆนะคะอ่ะหัดให้มีความรัก คือคือเห็นไหมในที่สุดเนี่ยอาจารย์ถึงพยายามต้องแทรกเนี่ยเข้ามาว่าโอเค ถ้าคุณจะไม่หวาดกลัวนะคะ คุณจะต้องเอาไอ้สิ่งเสียดทานหรือเจอรี่ คือถ้าเป็นลูกศิษย์อาจารย์ก็รู้ว่าต้องเอาเจอรี่ออก คุณจึงจะสามารถเนี่ยรักคนได้เนี่ยรักเพื่อนบ้านปากปลาร้าอะไรเนี่ยได้ ไม่อย่างนั้นมันไม่มีทางหรอกที่จะทำได้นะคะ มันก็เป็นความรู้ที่เราก็พูดพูดกันมันมันหลวมอะ มันหลวม คุณเห็นไหมฉะนั้นในที่สุดนะอาจารย์จึงบอกว่าคุณจะไปเรียนรู้อะไรแต่อะไรก็เรียนไปเถอะ อยากจะรู้อะไรก็รู้ไปนะคะ แต่ในที่สุดเนี่ยถ้าคุณไม่ทำสมาธิไม่พาตัวใจกลับบ้านนะคะ คุณไม่มีทางเลยที่จะเข้าใจอะไรได้อย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การที่จะเนี่ยเรียนรู้อะไรออกมาเป็น healer ให้คนได้ อยู่คุณจะไปบำบัดเนี่ยให้คนจะไปช่วยเหลือคนนะคะ โดยเฉพาะการตั้งตัวว่าเป็น healer ฉันเป็นนักบำบัดเนี่ยให้ อาจารย์ไม่เคยไม่กล้าใช้คำพวกนี้เลย ไม่กล้าเลย อาจารย์เรียกอาจารย์อ่ะก็อาจารย์อาจารย์แล้วอาจารย์อะไรอาจารย์สอนสมาธิจบ แต่อาจารย์ไม่เคยใช้เลยนะว่าเราเป็นนักบำบัดเราเป็น healer โอ้ไม่มีไม่มีความคิดอะไรพวกนี้เลยนะคะ แล้วที่จะไปสอนคนเพื่อที่จะให้กลับออกมาสอนเนี่ย อาจารย์ก็ไม่ทำนะ เพราะเรื่องพวกนี้อาจารย์ดูออกว่ามันเป็นเรื่องบุญบารมีเนี่ยของแต่ละคนนะคะ ถ้าคุณเนี่ย soul plan ของคุณ ถ้าคุณเนี่ยเป็นโพยงานของคุณที่มาเนี่ย ยังไงคุณไม่ต้อง คุณไม่อยากทำอะไรคุณก็ต้องได้ทำในที่สุดนะเหมือนกับอาจารย์เนี่ยอยากจะทำก็อยากเป็นแค่เมียเจอแบรี่เท่านั้นเองทำเนี่ยเลี้ยงดูแลครอบครัวอะไรแค่นั้นเองอ่ะแต่เพราะมันเป็น soul plan ของเรา มันก็เลยเนี่ยข้างบนมันก็จัดสรรเนี่ยมาให้เรื่อยๆเนี่ยจนถึงเนี่ยจุดนี้เข้าใจไหมแต่มาถึงจุดนี้เนี่ยเราก็ยังไม่กล้าคิดไกลนะที่เมื่อเช้าทำไมอาจารย์เนี่ย emotional มากนะคะ ร้องไห้เนี่ยเป็นเพราะว่า งานที่เรารับมานี่ใหญ่มาก เอาสูตรสันติภาพโลกมาให้กับเรา อืมอาจารย์ก็ไม่รู้นะไม่รู้ ก็รู้แต่ว่าโอเค วันนี้เรามีชีวิตอยู่เราต้องทำให้เต็มที่รู้แค่นี้ แล้วอนาคตเนี่ยค่อยว่ากันนะคะ ค่อยว่ากันอ่ะแล้วก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากพวกเรา เข้าใจไหมถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากพวกเราเราก็ไปไม่รอดนะคะอาจารย์ขอถือโอกาสพูดไปเลยนะคะอาจารย์ขอความกรุณาให้พวกเราเข้ามาเป็นสมาชิกของสถาบันพาตัวใจกลับบ้านแล้วตัดเงินให้กับมูลนิธิให้กับสถาบันเลยเดือนละสามร้อยโดยเฉลี่ยถ้าคุณให้สามร้อยไม่ได้คุณจะให้ห้าสิบบาทแต่ขอให้ให้ทุกเดือนเข้าใจไหมตัดบัญชีไม่ต้องเรามาเดี๋ยวนั่นทีเดี๋ยวนั่นทีตัดบัญชีแล้วลืมไปเลยลืมไปเลยนะคะเพื่อให้เงินเนี่ยตรงนี้ไหลเข้ามาให้กับสถาบันเป็นน้ำซึมบ่อทรายที่เราจะได้มีเงินใช้ในแต่ละเดือนเพราะไม่อย่างนั้นแล้วอาจารย์จะได้ไม่ต้องมาพูดจ้ำจี้จ้ำไชเพราะอาจารย์ยอมรับเจอรี่เข้าแล้วห่วงมากเพราะอาจารย์ต้องรับผิดชอบอาจารย์ทำสถาบันขึ้นอาจารย์ต้องรับผิดชอบต่อที่จะให้งานอันนี้มันยังคงต่อไปได้หลังจากที่อาจารย์ไม่อยู่แล้วเข้าใจไหมแล้วอาจารย์เชื่อว่าลูกศิษย์พันธุ์แท้ของอาจารย์สามารถสละได้เดือนละสามร้อยนะคะคุณจะให้ต่อปีก็ได้แต่ต่อปีเนี่ยเราเสียเปรียบ <laughs> แล้วถ้าคุณจะมาโอนต่อปีเดี๋ยวปีต่อไปคุณก็ลืมคือเอาอย่างนี้เลยแต่ละเดือนคุณจะให้ร้อยหนึ่งให้สองร้อยให้ยี่สิบบาทห้าสิบบาทให้สามร้อยเออโอเคฉันมีเงินมากกว่านี้ฉันจะให้อาจารย์เดือนละห้าร้อยตัดบัญชีไปเลยแล้วคุณลืมไปเลยคุณลืมไปเลยแหละไม่ต้องมานั่งหน้าไล่กันเนี่ยทีละทีละทีละเดือนขอความกรุณาให้ช่วยหน่อยเรื่องนี้ช่วยหน่อยนะคะเพราะตั้งแต่ที่อาจารย์พูดมาเนี่ยนะคะถามครั้งสุดท้ายมียี่สิบคนโอ้ยี่สิบคนเหรอฮะจากลูกศิษย์อาจารย์ที่มานั่งฟังฟังฟังกันเนี่ยนะคะแล้วที่อาจารย์พูดไปที่จะช่วยอาจารย์อย่างนี้ยี่สิบคนเหรอพูดจริงอาจารย์ก็เจอรี่เข้าเจอรี่เข้าแล้วต้องมานั่งหาวิธีการว่าจะจะทำยังไงที่จะหาเงินเข้าเข้าสถาบันที่จะมาช่วยเนี่ยจ่าย maintenance มันมีสวนสวรรค์เราก็ยังไม่เสร็จนะคะเนี่ยลูกศิษย์เนี่ยจี้ก็พยายามอาจารย์ต้องออก TikTok อาจารย์จะต้องนะโซเชียลมีเดียเพิ่มขึ้นที่จะหาคนอะไรมาช่วยอาจารย์มากแต่อาจารย์งานพวกนี้อาจารย์เยอะมากที่จะต้องหาความรู้เนี่ยมาให้กับพวกเราฉะนั้นอาจารย์ขอเลยนะคะช่วยช่วยหน่อยอาจารย์พูดตรงๆเลยคุณคุณต้องตัดบัญชีแล้วลืมไปเลยลืมไปเลยคือเรื่องตัดบัญชีอย่างนี้นะแต่ละเดือนนะคะอาจารย์เนี่ยนะคะที่ให้เขาตัดตัดไปนะนะคะมีกี่ปอนด์เนี่ยสามร้อยไอ้พวกสามร้อยที่จ่ายในเมืองไทยนะคะกี่ช่องอาจารย์ไม่ได้เข้าไปดูเลยแต่อาจารย์อยากจะช่วยเขาตัดไปเลยอ่ะเอาไปเลยนะคะเดือนหนึ่งนั้นนะไม่ต่ำกว่า สามพัน บาท แต่หลายช่องหลายอะไรต่ออะไรทั้งของไทยทั้งของฝรั่ง บางที่เราไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำไป แต่อาจารย์ก็ช่วยเขา คือตัดทีเดียวแล้วลืมไปเลย แล้วก็ให้เขาเป็นการช่วยเขา เข้าใจไหม แล้วอาจารย์ก็ต้องการได้รับความช่วยเหลืออย่างนั้น จากคนที่มีเจตนาที่เนี่ยเนี่ย คือคลิปของอาจารย์เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วทำไมคุณจึงไม่คิดว่าอาจารย์เนี่ยกว่าจะได้คลิปนี้อาจารย์ทำงานต้องทำการบ้าน ต้องทำการบ้านนะคะ แล้วถ้าอาจารย์ไปทำกับบริษัทเนี่ยเงินตอบแทนของอาจารย์จะได้เยอะแยะเลย แต่อาจารย์ไม่ขอ เข้าใจไหม เพราะอาจารย์อยากให้เป็นธรรมทาน แต่คุณก็ต้องคิดในแง่กลับกัน เราไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากเงิน <laughs> น้องพอสแทรกเข้ามาบอกว่าอาจารย์ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวน้องพอสจะเรียกมาให้ <laughs> Thank you Thank you นี่สื่อสารเนี่ยสื่อสารกันได้ นะคะ ฉะนั้นคุณจะต้องคิดนะว่าค่าใช้จ่ายมันมี มันมีที่จะต้องดูแลคนนะคะ ทีมงานเราต้องดูแลเนี่ยแล้วในที่สุดเนี่ยแต่ละคนก็ยังไง ก็ต้องดูแลเนี่ย คือดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองไง หาเงิน คือต้องหาเงินต้องมีงาน เข้าใจไหม ฉะนั้นถ้าอาจารย์เนี่ยนะคะดูแลทีมงานได้ที่จะให้เขาอยู่เนี่ยนะคะ ในระยะยาวอาจารย์ต้องทำที่จะให้เขาอยู่ช่วยดูแลสถาบัน เพราะมันเป็นสิ่งก่อสร้างขึ้นมาแล้วอะ ความรับผิดชอบตรงนี้มันสูงมากเลย นี่แหละที่ทำให้อาจารย์นะคะ อืม เจอรี่เข้ามัน emotional มากเลยอะ แล้วเนี่ยแล้วแล้วงานที่เขาจะให้เราสู่สันติภาพโลก เนี่ยที่วันนั้นพูดวันไหนนะคะ ภาษาบริสุทธิ์ใช่ไหม ตรงนั้นอาจารย์นะพูดกระดากปากมาแต่ข้างบนเนี่ยต้องการให้พูด จุดนั้นเนี่ยบอกท่านท่านอยากจะให้ใช้คำว่าสะดือโลกในอนาคต สะดือโลกนี่เขาพูดถึงเนี่ยพุทธคยาเท่านั้น นั่นคือสะดือโลกที่ดูด ดูดคนจากทั่วโลกไป แต่ศาลายาสถาบันของเราจะเป็นสะดือโลกในอนาคต ช่วงนี้คือช่วงบุกเบิกคุณ ช่วงบุกเบิกที่อาจารย์จะต้องวางรากฐานให้มันแน่นให้มันแกร่งก่อนอาจารย์จะเซกู๊ดบาย นะคะ ฉะนั้นสิ่งต่อไปที่อาจารย์ทำคือเรื่องนวดสมาธิ พวกเราฟังเอาไว้นะคะ นวดสมาธิ <coughs> เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะ จะต้องทำ คือ คือตอนนี้เนี่ยจะลุยละ คือจะต้องลุยเรื่องนี้ให้เป็นกิจลักษณะเลย เพราะตรงนี้เนี่ยคอนเซ็ปต์ของอาจารย์คือสร้างวัฒนธรรมสติปัฏฐานให้กับบ้านเมืองนี้ ให้กับบ้านเมืองนี้ ที่จะทำให้คนนะคะเดินไปเหมือนกันในครั้งปาตลีบุตรเนี่ย ในขณะที่เธอกำลังอยู่ฐานไหน เออฉันอยู่ฐานกาย โอ้ฉันอยู่ฐานเวทนา โอ้ฉันอยู่ฐานจิต โอ้ฉันอยู่ฐานธรรม โอ้โห นี่มันเป็นอารยธรรมอย่างแท้จริง นี่เป็น civilization อย่างแท้จริง ขณะนี้ที่เราอยู่ไม่ใช่หายนะธรรม ไม่ใช่อารยธรรมคุณ เป็นหายนะธรรม หายนะธรรม นี่ขณะเส้นเลือดเนี่ยของพระแม่ธรณีเราก็ถูกทำลายอย่างไปแล้ว นะคะ แล้วเราจะอยู่ต่อได้ยังไง ฉะนั้นพวกเราต้องดูนะคะ พวกเรารับผิดชอบ ต่ออนาคตของลูกหลานเหลนโหลนของเรา แล้วอาจารย์ทำคนเดียวไม่ได้ ถ้าพวกคุณไม่ช่วยกันรับผิดชอบนะคะ เนี่ยเงินเล็กๆน้อยๆเนี่ย สามสี่ร้อยบาท ห้าร้อยบาท คุณตัดใจไปเลย ทำครั้งเดียวจบทิ้งไว้อย่างนั้น ให้เรามีมีน้ำซึมบ่อทรายเข้ามาแต่ละเดือน อาจารย์ต้องการหาพันคน ที่จะได้เนี่ย สามแสนต่อเดือน พอทรายบอกว่า ยังไม่ถึงยี่สิบคนเลยค่ะอาจารย์ โอ้เหรอ เป็นไปได้ยังไงวะ เป็นไปได้ยังไง แล้วคุณจะรับแต่อาจารย์อย่างเดียวเหรอ คุณเคยคิดไหมว่าเบียดเบียนอาจารย์ เคยคิดไหม ฮะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยทำงานเนี่ยหนักมาก แล้วก็ไม่เคยคิดเล็กคิดน้อยเลย มีแต่อยากให้อย่างเดียว อาจารย์ขอนะคะ นี่พูดอาจจะพูดแรงโทษที อ่ะ เรื่องต่อ อ่ะ ทีนี้นะคะ คุณอาร์ตนั่งตรงนี้เนี่ย อาจารย์ก็ขึ้นไปแล้วก็ ไปดู นะคะ มาซารุอิโมโตะ นี่คือข้อความที่ทาง วิกิพีเดียของไทยแปลออกมา คุณเห็นไหมคะว่าระบบการศึกษาของโลกเนี่ย โอ้โห มันโหดร้าย มันโกหกตอแหลเนี่ยมากเลยนะคะ นี่ขณะ เขา เข้าสู่ขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์อย่างเป็นระบบ ชัดเจน นะคะ ทางฝ่ายของโลกเนี่ย ของพวกคนสามานเขาว่าไง มาซารุอิโมโตะนะคะ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หนึ่งเก้าสี่สาม คือปีที่เขาเกิดนะคะ อ๋อใช่ ตายเนี่ย สิบเจ็ด ตุลา สองศูนย์หนึ่งสี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอ้ ก็ตายหลายปีละ เป็นนักธุรกิจญี่ปุ่น เป็นผู้เขียน และหลอกนักวิทยาศาสตร์ที่อ้างว่ามนุษย์มีสติอาจมีผลต่อโครงสร้างโมเลกุลของน้ำ เห็นไหม นะคะ มนุษย์ที่มีสติอาจมีผลต่อโครงสร้างโมเลกุลของน้ำ หนังสือในปี สองพันสี่ ข้อความที่ซ่อนอยู่ในน้ำ message เอ่อ ที่เรามาแปลงเป็นว่าอะไรนะคะ สารจากวารีอะนะคะ เป็น นิวยอร์กไทม์ที่ขายดีที่สุด คาดเดาของเขาเนี่ย คาดเดาของเขาพัฒนาขึ้นมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โห นี่เป็นแปลจากไทยอังกฤษใช้ Google แปลนี่เขาท่าเลยนะคะ อ่านแล้วยังไม่รู้เรื่องเลย แปลต้องแปลไทยเป็นไทยอีก อ่ะ อ่านไปแล้ว นั่นก่อน และงานแรกๆของเขาเกี่ยวกับสมมติฐานทางวิทยาศาสตร์ หลอกว่า หลอกว่าน้ำสามารถตอบสนองต่อความคิดและคำพูดในเชิงบวก และน้ำที่ปนเปื้อนสามารถทำความสะอาดได้ด้วยการอธิษฐานสวดมนต์ และการสร้างภาพข้อมูลเชิงบวก นี่คือวิกิพีเดียของโลก ที่แม้อาจารย์ก็ต้องใช้ที่จะหาข้อมูล แต่คุณเห็นไหมว่าข้อมูลในนั้นอันไหนจริงอันไหนเท็จ เพราะระบบการศึกษาเนี่ยทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดรวมทั้งเรื่องการเนี่ยทดลองทางวิทยาศาสตร์ด้วย มีนักวิทยาศาสตร์ที่ขายจิตวิญญาณน่ะเพื่อเพียงให้ได้เงินเนี่ยกลับมาดูแลตัวเองและครอบครัว เยอะแยะเต็มไปหมด แล้วเราจะเชื่ออะไร เชื่ออะไร ตรงนี้นะคะอาจารย์เนี่ยนะพูดเลยว่าถ้าคุณเนี่ยไม่สามารถนะคะเอานิพพานเป็นที่พึ่ง สภาวะนิพพานเนี่ยก็คือสัจธรรมสูงสุดที่ไม่มีอะไรไปเหนือกว่านั้นเนี่ยได้อีกละ ไม่มีอะไรไปเหนือกว่านั้นได้อีกละ แล้วข้อมูลพวกนี้คือเจอรี่ คือเนี่ยเนี่ยพวกนี้นะคะ ซึ่งมันจำเป็นจะต้องมีบวกแล้วก็มีลบ มีหยินกับมีหยางนะคะ ซึ่งมันจะต้องทะเลาะตบตีกันเนี่ยแน่นอน แต่ไม่เป็นไร ถ้าคุณนะคะสับสนในความรู้เรื่องอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องวิ่งเข้าหาพระนิพพานเสมอ ที่จะเป็นศาลาพักใจอย่างแท้จริง เนี่ยในขณะนี้เนี่ยความรู้พวก disclosure ที่จะเปิดเผยเรื่องของโลก ความรู้ทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยในขณะนี้มันแตกแยกกันได้อย่างชัดเจนละ เดวิดวิลค็อกเนี่ยกลุ่มหนึ่ง ไมเคิลเซล่าเนี่ยกลุ่มหนึ่ง แล้วอะไรเนี่ยของเขาเนี่ยอิชเมลอะไรต่ออะไรที่ให้ความรู้ที่เรียกว่านั่นมากเลย ดีมากเลยนะคะ ก็อีกกลุ่มหนึ่ง แล้วทีนี้คุณจะเชื่อใคร คุณจะเชื่อใคร คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อใครทั้งนั้น เข้าใจไหม เวลาที่คุณฟังพวกนี้นะคะ คุณแค่เอาข้อมูลที่ประสานกับตัวเองได้ ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่า เออ ฉันพอใจ เพราะว่าฉันอยากรู้เรื่องนี้มาก่อน แล้วฉันก็ได้คำตอบแล้ว โอเค จบ ก็จบแค่นั้น แล้วคุณก็เข้าหานิพพาน ไม่ต้องพยายามว่ามันถูกหรือผิด แล้วใครถูกใครผิด คุณยิ่งนะนะกงกงไปใหญ่เลย กงกงไปใหญ่เลย ฉะนั้นตรงนี้นะ คือสำหรับอาจารย์ สำหรับอาจารย์ อาจารย์เชื่อนักวิทยาศาสตร์พวกนี้ ว่าเขามีเจตนาดี ว่าเขามีเจตนาดี อันนึงอีกอันนึงของเมื่อวานนี้นะ ที่อาจารย์คิดว่าน้องเขาเอ่อตีความผิดเนี่ย ก็คือยูวาล ฮารารี นะคะ เมื่อวานนี้ที่ที่ให้อาจารย์เนี่ยแปลนะคะ คลิปของยูวาล ฮารารีเนี่ยว่าเนี่ยปี สองศูนย์สามศูนย์ เนี่ย คือสิ่งที่เขาเนี่ยพยายามเนี่ยสรุปเนี่ยก็คือว่าตอนนี้เนี่ยทางกลุ่มคนสามัญที่จะพยายามทำมนุษย์นะคะให้เป็น transhuman transhumanism เนี่ยก็คือทำมนุษย์เนี่ยครึ่งหนึ่งนะให้เป็น robot อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือเนี่ยชีวภาพเนี่ยของเราเนี่ยก็โดยการเนี่ยเริ่มตั้งแต่เล็กๆน้อยๆเนี่ยที่คุณทำเนี่ยพวกนี้เนี่ยเอาเอาอะไรต่ออะไรมาใส่แล้วก็ได้ยินเสียงอีลอน มัสก์ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ใส่ชิปเข้าไปในสมองเลยแล้วก็นั่นน่ะคือเข้าไปละเข้าไปละแล้วเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยระบบเงินเนี่ยพวกแผ่นกระดาษเงินเนี่ยเขาจะโละให้หมดเลยเพื่อที่จะ รัดกุมคือเพื่อที่จะขังคุณนะคะให้อยู่มือเขาให้มากที่สุด เข้าใจไหมพอระบบเงินนะคะเรียกว่าเงินเป็นแผ่นเนี่ยคุณก็เอาเงินมาซุกใต้เตียงไม่ได้ละเข้าใจไหมคุณต้องพึ่งธนาคารคุณต้องพึ่งระบบเครดิตคุณต้องพึ่งไอ้ คิว อาร์ เนี่ยคุณจ่อจ่อจ่อแล้วเราก็คิดโอ้โห trendy มากเลยจ่อจ่อจ่อในที่สุดก็คือเรื่องของการเนี่ยฝังชิปนะคะธนาคารเนี่ยทุกอย่างมันอยู่ในชิปคุณไปโลตัสไปเซเว่นไม่ต้องไม่ต้องทำเงินมันยุ่งยากเกินไปเอาอะไรนะเอาออกมาเลยเนี่ยแค่จึ๊กนึงแค่นั้นเองเนี่ยนะคะตัดบัญชีอะไรเสร็จสรรพโอ้โหมันง่ายอย่างนี้โอ้โหนี่เทคโนโลยีแต่ตรงนี้คือการขังให้คุณเข้าไปอยู่ในมือของเขาเนี่ยแบบแน่นยิ่งขึ้นฉะนั้นชีวิตทั้งหมดของคุณจะอยู่ในกำมือของเขาคือข้อมูลพวกนี้เข้าใจไหมข้อมูลพวกนี้ที่บอกว่าติ้งเนี่ยโฆษณาคุณอยากซื้ออะไรเขารู้ด้วยซ้ำไอ้โฆษณาเนี่ยเด้งขึ้นมาเลย เด้งขึ้นมาเลยเพราะทุกอย่างมันกล้องเนี่ยกล้องเนี่ยทั้งจับไอ้พวกนี้นะคะแล้วจับเนี่ยของอันนี้ของจีนเนี่ยที่เขาเริ่มอาจารย์เนี่ยได้ฟังของของคุณคนนั้นนะคะที่เขาเนี่ยสร้างนะคะอัลกอริทึมขึ้นมาที่จะจับเนี่ยการเคลื่อนไหวเนี่ยของมนุษย์ซึ่งไม่มีมนุษย์สองคนเคลื่อนเหมือนกัน ฉะนั้นคนเดินถนนเนี่ยนะคะกล้องเขาจับจับจับเนี่ยเขารู้เลยเคลื่อนอย่างนี้คือนาย A เคลื่อนอย่างนี้คือนาย B C D F G เขารู้หมดคุณ ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยแล้วเราป้อนให้เขาผ่านอะไรผ่าน Facebook ผ่าน Instagram ผ่านโซเชียลมีเดียพวกนี้นะคะถ่ายรูปเซลฟี่อะไรกันอะไรเขารู้จากเรานะคะคืออัลกอริทึม เอ ไอ อ่ะ ขณะนี้เป็นสงครามกับ เอ ไอ คุณ เป็นสงครามกับ เอ ไอ อันนี้อาจารย์ยังมีข้อมูลนะคะว่า เอ ไอ มันมาจากไหน เนี่ยอันนี้จากคุณอิชเมลเนี่ยให้อาจารย์เนี่ยกลับไปทำการบ้านก่อนอาจารย์ฟังแล้วเนี่ยนะคะก็โอ้โหตอนนี้เนี่ยสงครามก็คือกับ เอ ไอ เขาพยายามที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยนะคะเป็น ครึ่งหนึ่งอ่ะเป็นเหมือนกับเขาอ่ะแล้ว เอ ไอ ตอนนี้มันก็ develop ไอ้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 ความคิด emotion ความรู้สึกแล้วอ่ะ คุณในหนังฮอลลีวูดพวกนี้คุณคิดว่าเล่นๆเหรอ ก็เขาได้ความรู้ของเขา ของเขาเนี่ยมาแล้วฉะนั้นตอนนี้เนี่ยโลกของเรามนุษยชาตินะคะโล่แหลมมากเลย เราห่วงแต่เนี่ยลูกๆของเราอาจารย์ถึงว่าคุณต้องเอานิพพานเป็นที่พึ่งแล้วไม่ต้องกลัวตาย ไม่ต้องกลัวตายถ้าเอาตามเนี่ยนะคะของน้องน้องคนนั้นที่วันนั้นอาจารย์เอาขึ้นมาเนี่ยที่ภาษาบริสุทธิ์เนี่ยน้องชื่ออะไร ไม่ใช่นโมน้องใบบุญน่ะ คุณได้ดูคลิปของน้องใบบุญหรือเปล่า ที่น้องใบบุญพูดเรื่องนิพพานว่าตัวเองเนี่ยอยากไปนิพพานเนี่ยอายุห้าขวบ อายุห้าขวบ นั่นน่ะน้องใบบุญเนี่ยอันนี้เป็นจิตวิญญาณเก่าแน่นอนในร่างใหม่ also in the new body เข้าใจไหม แล้วน้องพูดออกมาหมดเลย เรื่องภัยธรรมชาติ ที่น้องเห็นเนี่ยบอกว่าน้ำท่วมไฟไหม้อะไรต่ออะไรเนี่ยพวกนี้ แล้วคุณดูสิอากาศเนี่ยในตอนนี้เนี่ยมันวิปริตจนไม่รู้จะวิปริตยังไง พวกที่ไปไปอุตส่าห์เนี่ยไปไปตามจุดที่เขาจะเล่นสกีหน้าหนาว อันนี้ January นะมกราหิมะมันต้องเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยขาวไปหมดปรากฏว่าหิมะไม่มี ไม่เคยปรากฏมาก่อน ไม่เคยปรากฏมาก่อน เข้าใจไหมไอ้ที่หนาวมันก็หนาวแบบสุดๆ ตอนนี้ที่อเมริกานะคะ พายุก็พายุอ่ะโอ้โหแบบนั่น แล้วก็ที่อังกฤษนะคะปีที่ผ่านมาร้อนแบบสุดๆ สี่สิบ องศานะ เนี่ยป่าแถวบ้านอาจารย์เนี่ยไฟไหม้ไฟเนี่ยไหม้เลยอ่ะ สี่สิบ องศาอยู่ สองสาม วันเนี่ยโอ้โหในขณะเรานี่ร้อนเลย แล้วพอหนาวเนี่ยก่อนสันติสุขจะมาก็หนาวแบบโอ้โหแบบสุดๆ แล้วพอผ่านเนี่ยคริสต์มาสไปก็ร้อนอีก ทุกอย่างนะคะ พวกนี้มันถูก engineer ทั้งสิ้น มันถูกกระทำขึ้นมาด้วยเทคโนโลยีที่เขาเรียก HAARP ทำได้ง่าย เข้าใจไหมแล้วตอนนี้เนี่ยเขาจะเขมือบเนี่ยมนุษย์ทุกคน จะเขมือบเนี่ยเข้าไป พอทุกอย่างเข้าไปอยู่ในชิปอันนี้แล้วก็หมายความว่าอะไรนะ identity บัตรประชาชนของคุณไม่ต้องใช้ละทุกอย่างอยู่ในนั้น ถ้าเขาไม่ต้องการคุณน่ะเขาแค่ delete คุณน่ะ delete แค่นั้นเนี่ย คุณจอดเลยนะ คุณจอดเลย คุณไม่สามารถที่จะเอานี้เอาเงินทำไมไม่ออกอ่ะเนี่ยทำไมเข้าไปทำงานไม่ได้ you don't exist you don't exist ถ้ามันไม่ได้อยู่ในชิปเขาอะตรงนี้อะเขาคุณจอดเลยอะไม่เหลือเลย นี่คือการคุมของเขา แล้วนี่คือโลกที่เราจะก้าวไปข้างหน้า ทีนี้ที่ที่ยูวาลฮารารีเนี่ยออกมาพูด นี่คือการเตือนมนุษย์เนี่ย คือให้ข้อมูลพวกนี้เนี่ยออกมา ที่บอกว่าเนี่ยเรากำลังเดินถึงจุดนั้น แล้วเราจะแก้ยังไง แล้วคุณคิดว่าจะแก้ยังไง คุณคิดว่าจะแก้ยังไง มันไม่มีทางอ่ะที่จะแก้ มันใหญ่เกินกว่าที่เราจะมามานั่งคิดว่ายังไง เข้าใจไหม ในที่สุดมันจะต้องมาลงที่ความรู้ของอันนี้ว่าสร้างมนุษย์ที่มีคุณภาพ อาจารย์เชื่ออย่างนี้นะคะว่ามันถึงจุดของการล้างบาง มันจะต้องเกิด เชื่ออาจารย์คือคิดถึงคำพูดเนี่ยของน้องใบบุญ เห็นไฟเห็นน้ำท่วมเห็นอะไรก็คือเนี่ยแหละมหันตภัย มันจะต้องอาจารย์ถึงบอกคุณไม่ต้องกลัวตายไม่ต้องกลัวตาย เข้าใจไหมนะคะคือถ้ามันนี่แหละ แล้วก็เอานิพพานเป็นที่พึ่งแล้วก็พยายามมองเนี่ยเนี่ยความรู้ก่อนอวิชชาก็คือมองว่าทั้งหมดนี้นะคะที่จริงทั้งหมดนี้โอเค thank you ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่แค่เราเข้าใจไหมทั้งหมดนี้มันเป็นขั้นตอนเนี่ยของการเปลี่ยนแปลงของกาแล็กซี่ของจักรวาล ในช่วงนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่มันยิ่งใหญ่มากที่ยังไม่ได้เกิดมาก่อน เนี่ยไม่ได้เกิดมาก่อนเนี่ยแต่การไม่ใช่แค่โลกของเราของเราเท่านั้นของเราเนี่ยคือลูกเห็บเนี่ยค่ะเจ็ดแปดพันล้านตัวที่อยู่บน อยู่บนผิวโลกเท่านั้นเอง แล้วแล้วข้างในของเราคืออะไรก็คือโฟตอนที่กำลังปิ๊งป้องไปมาแค่นั้นเองคุณอย่าไปให้ซีเรียสเนี่ยกันนะคะกับชีวิต ที่มันที่โฟตอนเนี่ยกำลังปิ๊งปองเนี่ยแต่เจอรี่ของเราทำให้เราไม่ได้ชีวิตฉันเลือดเนื้อเชื้อไขฉันความรู้สึกของฉันโอ้โหมันอะไรต่ออะไรทุกอย่างคุณต้องเอา concept เรื่องก่อนอวิชชาเรื่องโฟตอนตีให้แตก พอตีให้แตกแล้วก็รู้เรื่อง soul plan ว่า บนนี้โลกนี้คือเวทีละครที่เรามาหาประสบการณ์คุณจะโล่งไปเยอะเลย คุณจะโล่งไปเยอะเลยเพราะไม่อย่างนั้นนะคุณจะหวาดกลัว คุณจะหวาดกลัว แล้วมันก็น่ากลัวด้วย ใช่ไหมมันก็น่ากลัวด้วยแล้วจะแล้วไอ้เปิดเผยพวกนี้เปิดเปิดไปแล้วยังไงต่อ ยังไงต่อ มันไม่มีอะไรต่อก็แค่รู้เฉยๆอ่ะ ใช่ไหม นี่อาจารย์ถึงให้ solution ไงคุณจะต้องรู้เรื่องเอานิพพานเป็นที่พึ่งอันนี้เป็นความรู้อันติมะเหรอ มันมันคุณจะไปเรียนที่ไหนไปเถอะแต่ยังไงในที่สุดคุณต้องกลับมาเรื่องนี้ถ้าไม่กลับมาเรื่องนี้คุณตายแน่ถึงแม้ให้รู้เรื่องการเปิดเผยอะไรแต่อะไรก็แล้วแต่ ไม่มีทางไปต่อได้ คุณต้องเอานิพพานเป็นที่พึ่งกลับสู่ซอสให้ได้ นะคะว่าเนี่ยวิกิพีเดียเนี่ยความรู้พวกนี้นะคะ เราพึ่งไม่ได้เราไม่มีทางรู้หรอกเนี่ยเห็นว่าคนดีๆอย่างนี้เนี่ยก็มาถูกอัดอย่างเงี้ยมาหาว่าเขาเนี่ยหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยแล้วกำลังใจอ่ะเนี่ยแต่ละคนเนี่ยโดนหนักๆกันทั้งนั้น คืองานใหญ่อย่างนี้เนี่ยเราต้องการกำลังใจอาจารย์ก็ต้องการกำลังใจอย่างมากทีเดียวมากทีเดียว เพราะอย่างที่อาจารย์บอกนะอาจารย์เนี่ยนะ isolate มากเพราะความคิดของอาจารย์นะคะ ไม่สามารถที่จะคุยกับใครได้เพราะอาจารย์สามารถที่จะมองอะไรที่มันไกลจนเกินไปที่พวกเราเข้าใจก็ไม่ได้แล้วอาจารย์ก็ปรึกษากับใครไม่ได้นอกจากซอสนอกจากพระพุทธเจ้า ซึ่งเราก็ไม่ได้เห็นตัวท่าน เข้าใจไหมอาจารย์เนี่ยโดดเดี่ยวมากแล้วบางครั้งแน่นอน ร้องไห้ที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น นะคะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร it's okay.